ลุง แบตจะหมดแล้ว power bank ก็ไม่มี ทำไงดี เรื่องนั้นช่างมันก่อน ตอนนี้มึงหันไปดูข้างหลังก่อนดีกว่า
โอ้โห ลุงดูดิ น่ารักมาก ถ่ายรูปกลับไปโชว์เพื่อนก่อน
เออ ไม่รู้ว่าเนื้อจะเหนียวไหมนะ น่าลองทำแดดเดียวดู
ลุงพูดอะไรอ่ะ น้องออกจะน่ารัก นี่มันยุคจูราสสิกนะลุง ไม่ใช่ร้านลาบ
เอาก็เผื่อว่าถ้าเราติดอยู่ที่นี่จะได้มีอะไรทำไง เปิดร้านจูราสสิกปาร์คจิ้มจุ่ม
อะ อะไรวะนั่น ขอใครนะ อ๋อ ผู้รับลุงชัยสุดหล่อ ลุงสั่งขนมเค้กมาให้เมียเองแหละ
ขอโทษนะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า ขนาดเห็นแค่ข้างหลังยังดูดีขนาดนี้เลยครับ
เอีย เอ้ย มองจากข้างหลังก็คิดว่าสาวสวย พอมาเห็นข้างหน้าถึงกับสยอง
ขอให้หลานปลอดภัยนะ คืนนี้
ลุง ยะ ยานแม่มาแล้ว เราจะทำยังไงกันดี
เดี๋ยวนะ ยานใหญ่ขนาดนี้ ไอ้หลาน มึงคิดว่า ค่าไฟเดือนนี้ ใครจะจ่ายวะ
อุกกาบาตจะชนบ้านเราแล้ว ลุงครับ ในครัวมีน้ำเย็นๆเหลือไหมครับ
มันเป็นใครวะ อยู่ๆเดินเข้ามาในบ้านกูมาขอกินน้ำ
มันคือ เอ ไอ ลุง